สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นแมพ Tower Defense Simulator กันนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่สามารถใช้ทำอะไรได้ อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ่อไม่รู้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้นะครับ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรก แต่ดูแล้วน่าจะเป็นที่เปลี่ยนตัวละครที่เราจะเอาไปใช้ อันนี้ต้องเลเวลสิบห้าใช่ไหมอ่ะใช่ แล้วก็อันนี้คือปาร์ตี้ มีคำเชิญกับปาร์ตี้ แล้วก็สร้างปาร์ตี้ ลองเชิญไปดู ลองเชิญมั่วๆ ก็ไม่มีคนเข้ามาสองคนนี่หว่า แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ คืออะไรอะ แล้วไอ้ตัวนี้เรามีด้วยเหรอ เราเพิ่งเล่นนะ เรามีด้วยใช่ไหมนะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ไม่มีตัวอะไรนี่ งง เออ แต่ก็เอาออกไป หรือจะเล่นแบบลุยเดี่ยว มานะครับ ก็สำรวจอะไรเสร็จแล้ว แล้วก็เริ่มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยัง อันนี้คือระดับระดับ โอเคนะครับ เฮ้ย อะไรเยอะแยะจังเนี่ย เอาชีวิตรอด โหมดสำหรับเราอะเราโหดอยู่แล้วง่าย เอาโหมด โหมดคู่หรือ เอ่อ โหมดอะไรดี โหมดคู่ เอาโหมดสามคน โอเค กำลังหาคู่เล่นเกมสามคน เอิ่ม คือผมก็รอมานานแล้ว แต่ไม่มีใครเล่นด้วยเลย เพราะงั้นผมจะเอาโหมดโซโล่ดีกว่านะครับ ผมจะเล่นโหมดโซโล่ เริ่มเลย โอเค มาดูกันนะครับ ว่าจะได้เล่นโหมดโซโล่ที่สนุกไหม มาดูกันนะครับ ตัดออก แล้วตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ ว่าแต่มันต้องกดตรงไหนต่อ แล้วนี่คืออะไร อันนี้คืออะไร เอ่ม คืออะไรก็ไม่รู้ ต้องกดตรงไหน ใครรู้บ้างทุกคน ต้องกดตรงไหน เอ่ม อันนี้ตัวละคร แล้วยังไง อ๋อ อันนี้คลังสินค้า อันนี้กดพร้อม โอเค เข้าใจละ โอเค เข้ามาในแมปจริงๆแล้ว ไหนดูซิว่าในแมปมีอะไรที่เราต้องทำ ฝั่งนี้คือ ฝั่งของที่มันจะมา วาง sniper ก่อนเลย เนี่ย sniper up level ดีไหมนะ อืม ถ้าเกิดอัพเราก็ซื้ออันนั้นไม่ได้ งั้นก็ไม่อัพแล้วกัน เอาตัวนี้มาวาง เอาตัวนี้มาวางด้านหน้าตรงนี้ ชึบ เอาวางสิ ไม่วางงั้นก็ไม่เป็นไรหรอก โอเค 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 โอเค
แล้วก็อัพด้วย พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว go มาเลย ฉันพร้อมที่จะต่อสู้ไหน อ๋อ แมปแนวต่อสู้กับซอมบูซอมบี้ ต่อไปใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไป สองร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ อัปเกรด อืม เฮ้ย อย่าปล่อยให้มันออกไปได้ อ่าฮะ นี่ความแม่นยำสูงขึ้น ห้าร้อยบาทไม่มีหรอก อ้าว ตันซะละ โอ้ย เนาะ นี่อัพสองขั้น แล้วก็วางอีก อุ้ย เราจะข้ามดีไหมเนาะ นี่ นี่ หยุด พอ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 ปิดเพลงแล้วก็พอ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 ละแค่นี้พอ
ฮะ ซอมบี้อะไร ซอมบี้ที่เรียกซอมบี้สีขาวได้ เป็นซอมบี้อะไรเนี่ย โครงกระดูก skeleton โอ้ ซอมบี้น้ำแข็งเหรอ เฮ้ย ถ้าเกิดว่ามันตุย มันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า อ่านี่ไง อัพเต็มสิบอีกอันหนึ่งแล้ว Skip wave ตอนนี้ผมก็จะ skip wave แบบรัวๆเลยนะครับ อันนี้คือ sniper ที่อัพเต็มแล้วนะครับ นี่ตัวทางขวานะครับ อัพเต็มแล้ว เลเวลสี่ อันนี้เลเวลสามนะครับ อัพยังไม่เต็ม ดูความแตกต่าง แตกต่างตรงสีของตัวกระบอก sniper นะครับ
เฮ้ยทุกคนบอสมา เจ้านายช้า เฮ้ย ชื่อโคตรเท่ก็บ้าแล้ว เฮ้ย จะไปยากอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ช่างมัน อัพอันนี้ให้ตันและแค่นี้ก็สิ้นเรื่อง วางตรงนี้หนึ่งตัวจะได้ช่วยจัดการ ฮะบอส บอสซ่อน อ๋อ อยู่นี่ อ้าว ง่ายกว่าที่คิดนะ สมุดอะไร โอเค
คือตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรครับ เพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามหาอะไรมาพูดนะครับ พูดอะไรดี คิดก่อน คิดก่อน เอ่อ อ๋อ นี่ไงซอมบี้เรืองแสงด้วย โอ้โห โคตรเท่เลยแนว ซอมบี้ที่มีไม้คทาเสกซอมบี้ได้ คุ้นๆนะ ว้าวว้าวว้าว เราสามารถกดข้ามได้ด้วย ว้าวว้าว ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยว ไอตัวนี้มันเคยเป็นบอสนี่ แล้วทำไมตอนนี้มันเป็นแค่ซอมบี้ธรรมดา อ๋อ มันตัวเล็กลง เข้าใจแล้ว เข้าใจอยู่ โอเค อันนี้ก็อัพตันแล้วนะครับ อันนี้ก็อัพตันแล้ว เลยตัวสีน้ำเงินนี่มันคืออะไรเนี่ย ก็คงไม่มีอะไร เฮ้ย บอสมา เอาเนี่ย wave ที่ยี่สิบห้าแล้วเนี่ยว่า ไม่น่าละทำไมบอสมา บอสมาแล้วครับ ตอนเนี้ย ตอนนี้คือ wave ที่ยี่สิบห้าแล้วบอสมาแล้ว โอ้ย ความสามารถของบอสทุบพื้นได้เหรอ ทำให้ sniper เรา stun ใช่ไหมน่ะ มันโยนก้อนหินได้ด้วยเอ้ย ขี้โกง โคตรขี้โกง พลังขี้โกงมากนะครับ เนี่ย มันจะระเบิดแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรหรอก เรามีพลทหารสุดแสนจะแข็งแกร่ง นี่ อัพ อัพ อัพให้ตัน อันนี้ลืมอัพตั้งนานแล้วเนี่ย ตั้งนานแล้วเพิ่งมาอัพ โอเค ยิงมัน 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 ทุกคน โจมตีสุดฝีมือ สุดกำลัง คุณไม่สามารถวางได้ที่นี่ เอา ทำไมอ่ะ อ๋อ เอาอันนี้ก็ได้ เฮ้ย มันสตันรัวๆเลยนะเนี่ย แต่ก็คงไม่ยากอะไรหรอกมั้ง ถ้าเกิดว่าลูกน้องมันไม่มีแล้วก็ไม่ยากอะไร เพราะมันจะไม่มีการไปโจมตีตัวอื่น เเดินก็ช้า แค่นี้ก็ easy easy แล้วเดินช้าขนาดเนี้ย ถ้าช้ากว่า Toilet Tower Defense อีก อืม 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 เอาตัวนี้ไปยิงเดี๋ยวมันก็มีอะไรหรอก กินลูกตะกัวหน่อยเป็นไร ฐานเรานี่เลือดไม่ลดเลยนะเนี่ย ฐานเราเนี่ย โคตรแข็งแกร่ง เอ้าจากการบอสได้แล้ว เย่ กลับสิครับรออะไรจากการบอสได้แล้ว กลับบ้าน
แบบนี้ก็ เอาไว้แค่นี้อะครับ บ๊ายบาย หายตัว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไปนะครับ รับอันนี้กัน หนึ่งอัน สองอัน โอเคครับ บ๊ายบาย หายตัว เฮ้ยเจ๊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  กล้องอยู่ไหน